กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กับบ่าวขวัญ บ้านนาและก็น้องมวยพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้องกำลังจะได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝนตกลิ้นมืดมือพี่น้อง
ใครและตกลิน
พายุมาก่อนเนาะ พี่น้องลืมแนะนำเมนู น้องมวยเห็ดเองกับมือพี่น้อง ไข่กับป้าเอาให้ เส้นกับป้าเอาให้พี่น้อง
เฒ่าแก่เพิ่นเอาให้พ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็ ผักบุ้งเขาก็ไปเก็บเองเนาะ ในสวนในอันบ่อ แล้วก็มีต้มอิหยังก็ต้มไข่ มีป่นปลาบ่าวขวัญแล้วก็มีลวกผักบุ้ง
ลวกผักบุ้ง
ของเพิ่นมักพี่น้อง
ไข่เจียว
ไข่ดาว
อืม
บ่จักว่าไข่ดาวไข่เจียวไผ่อืม
ไปได้น้องมวย
แซ่บผมขอยเห็ดนี่ อ้าวโธ่บ่คิดว่ามันสิออกมาหน้าตาเป็นตากินแบบนี้
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากินข้าวกับบ่าวขวัญและก็น้องมวยพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เลิกงานค่ำในพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าไฟดับเนาะ
แม่น
ปกติเฮากับน้องมวยก็สิเลิกเว้น
อืมไผ่นะมันบวบวบบ่เกาะ
เพราะว่าอัน
ไม่รู้ค่ะ
ไฟพ่อแม่พี่น้องไฟมาบ่บ่เต็มสายหั่นแหละ
อยากมาเลยอยากมาเลย ขอชิมไข่ดาวเธอหน่อย สองท้องคุณวัน
สาม
ตัวนี้มันแตก
อันบ่าวขวัญรู้สึกว่า มาพี่พ่อแม่พี่น้อง เชื่ออ้วนขึ้นนิดหนึ่งเฮามาเบิ่งอันรูปตัวเองเนาะ ก็ถือว่ากินข้าวแซ่บหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยว ใส่ไข่ผักบุ้งพี่น้องเอ้ย
ส่วนน้องมวยเพิ่นสิกินอัน แจ่วพงพ่อแม่พี่น้อง
แบบมันออกหวานๆ มันจะใช้เกลือปะ
ใช่
เบื่อเค็ม
น้องมวยเพิ่นทำมันพัดพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
ชิมดูด้วย ชิมดู
อืมไผก็มาแจ้งทุกบัด
บัดมาบัดบ่ <coughs> กินข้าวนำกันพี่น้อง มื้อนี้ถือว่ามื้อนี้ของกินแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ผักบุ้งมาจากน้องนั่นแหละเนาะ ให้เป็นไข่ดาวบ่าวขวัญนั่นมักพ่อแม่พี่น้อง
มักแต่บ่รู้จักชื่อ ขอกินหน่อย
เฮาก็สาม สองสามมื้อได้บ่ได้กินมาม่าเนาะ
อืม
ข้างในนะพ่อแม่พี่น้อง มึงดูฮะ คัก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 พ่อแม่พี่น้องคัก
กินแน่ ขอกินตัวซุปมัน กินพริก มันไม่ร้ายเลยพี่น้อง
มื้อนี้บ่าวขวัญสิไปคอปปี้นำหัวหน้าอยู่พ่อแม่พี่น้อง เฮาคิดอยากแห้งอะขึ้นหน่อไม้แกงหน่อไม้แซ่บๆร้อนๆ
มันจะมีบ่
คือแซ่บคือสิมีแห้ง
มันจะมีบ่ผักขะแยงทางนี่ มีแต่ชะอม แซ่บอะไรกิน ลวกผักกับ กับพริก
อืม มันเข้ากันบ่ ขึ้นมาเมื่อยๆพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้รับข่าวดีพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจะกินข้าวแซ่บเนี่ยได้รับข่าวดี <laughs> ก็เลยเฮ็ดพวกผัดพวกหยังแต่เฮาก็ไปเก็บแต่ผู้ใด หาก็มาฮู้
บ่ได้มีแนวซื้อพี่น้องส่วนไข่กับป้าเพิ่นให้มื้อน่ะ
หาก็มาฮู้บางค่ำนี่เนาะ พอดีได้รับข่าวดีพ่อแม่พี่น้อง
ขอบพระคุณเอื้อยหลายๆเนาะเฮาเฮาบ่ได้ถามชื่อเขาเจ้า เพิ่นฝากเงินมาให้พี่น้อง จั่งใดเนาะ ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อเอื้อยให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงเด้อสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง
ขอบพระคุณหลายๆเด้อเด้อ
ที่ เอ็นดูพวกเราเนาะ
แม่น
เอ็นดูพวกเราที่เมตตาอะไรเนาะ ขอบพระคุณเอื้อยหลายๆเนาะ เป็นเงินพี่น้อง สองพันบาท
สองพันบาท
ปันเงินกับบ่ขวัญคนละพันบ่
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เก็บไว้ใส่นำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮาก็สิบ่ได้ใช้เว้าตรงๆโลดพี่น้อง เฮาสิเก็บไว้ เพื่อว่าคือบ่กี้นี่แหละเนาะลูกชายเป็นมาแหละหาเงินนำบ่ท่วงบ่ทัน
เอาง่ายๆก็คือเฮาสิเอาไว้ซื้อพวกหมูหมอกมาม่าพวกไข่ที่มันนั่น
แม่น บ่เพราะว่าเรายังมีงานพิเศษเด้ถ้าบ่จำเป็นก็บ่อยาก
เออเฮ็ดงานพิเศษนำ
ถ้าบ่จำเป็นก็บ่อยากจกพี่น้อง
ก็ขอบพระคุณเอื้อยหลายๆเนาะที่เอ็นดูปูนาหรือว่าเมตตาบ่าวขวัญกับน้องหมวยพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ให้เอื้อยสุขภาพแข็งแรงเนาะแต่ปกติเอื้อยเพิ่นว่าสิฝากของมาให้แต่พอดีว่าของมันเบิดเอื้อยเพิ่นว่า
แม่น ของที่สิสั่งมาให้น่ะมันหมดเพิ่นว่า
เบิดก็เลยเปลี่ยนเป็นเงินเพิ่นว่าก็ขอมุขขอบใจหลาย
แม่น ก็บ่ให้ดราม่าอีกสำหรับผู้ใดที่มักดราม่าเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่ามักคอมเมนต์ว่าขอเงินจั่งซั้นจั่งซี้พี่น้อง เราบ่จำเป็นต้องขอนำเพิ่นเนาะถ้าเพิ่นสิให้เราก็คือแนวนี้แหละพี่น้องเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยคอมเมนต์ในอั่นช่องบ่าวขวัญเพิ่นว่ามีแต่เบิ่งเบิ่งทุกคลิปเพิ่นว่าแต่บ่ค่อยคอมเมนต์
คนที่ให้น่ะเพิ่นบ่เว้าคนที่เว้าน่ะเพิ่นบ่ให้ก็ขอบพระคุณหลายๆ
แม่น บ่ต้องจำเป็นไปอ้อนเขาเจ้าเนาะพี่น้องที่ว่าอ้อน เอฟ ซี ให้โอนเงินให้บ่จำเป็นต้องอ้อนเลยพี่น้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็รู้ ไปเบิ่งเอาในหูในตาเพิ่นฟังเอาในหูเพิ่นเองเนาะว่าเป็นแนวใดแนวใดเพราะว่าเพิ่นติดตามคลิปมาโดยตลอดเพิ่นว่า เพิ่นก็ ฝากเงินมาให้ สองพัน ก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะ ให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าอะไรเนาะ เว้า สิอวยพรแนวใดพี่น้องเอ้ย เว้าไว้เว้าหลายก็เดี๋ยวสิว่าแถลงอีกเนาะ
แม่น
เอาเลยพี่น้อง ก็เลยเฮ็ด ผัดผักบุ้งใส่อันเส้นก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ทุกอย่างที่เฮ็ดนี่
เงินจำนวนที่เอื้อยฝากมาให้ก็เราก็สิไว้ ซื้อพวกอัน
ของจำเป็นนั่นแหละ
ของจำเป็นหั้นแหละเนาะพวกหม้อหมอกมาม่าที่ว่ามันขาดเคินพวกไข่พวกหยังหั้นแหละ เพราะมันเข้าเข้าหน้าฝนแล้วช่วงนี้ เนาะน้องมวยเนาะ
สิบ่ได้รับงานพิเศษเลยพี่น้อง เพราะว่า ขี้งัวเนี่ยมันต้องกอกแต่ยามแดดๆเนาะ
ตัวอย่างคือมื้อเว้นนี่บ่าวขวัญกับน้องมวยหา
คนขี้งัว
ขนไปตากพ่อแม่พี่น้อง
กะว่าสิได้ ผลถืดลงมาบ่ได้ซ้ำพี่น้อง ตากขี้งัวนี่มันต้องอย่างน้อยต้องสองมื้อหาสามมื้อจั่งได้กอกพี่น้อง ถ้าโตมังๆจั่งได้กอกมื้อเดียวเนาะ อืมแซ่บเลย เฮ็ดเองก็แซ่บเอง บางคนออกไปหนังสบาย แต่ละอีก็จะ แซ่บอีหลีเด้อเฮ้ยเนี่ย ข้อยจะกินลวกผักน้ำเจ้าซื่อๆ อืม ฮ้อน
ไพ่ก็รับพ่อไพ่พ่อแม่พี่น้อง
บุบบับบุบบับเนาะ
จะได้ก็ขอบพระคุณเอื้อยหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้แล้วก็เอื้อยเพิ่นว่า ทักมาหาน้องมวยแต่มื้อคืนนี่ว่า อันอยากได้ที่อยู่เพิ่นว่า
แม่น
เราก็เอาที่อยู่ไปให้เพิ่นว่าสิฝากของมาให้พ่อแม่พี่น้อง
ที่จริงเพิ่นก็อยากพาเขาอยู่เขากินนั่นแหละพอปล่อยให้มันบ่มีแนวหา
คือบ่อนบ่าวขวัญเองพ่อแม่พี่น้องมันก็บ่มีอั่น ป่ามีดงเนาะแบบว่าหาอยู่หากินบ่มี นอกจากเราเฮ็ดงานพิเศษพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ไปซื้อกิน เอื้อยเพิ่นก็เลยทักมาอยากได้ที่อยู่เพิ่นว่าสิส่งของมาให้พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าหว่าง หกโมงนี่เรามาหลังจากที่เลิกงานเนาะน้องมวยเนาะ
แม่น
เลิกงานก็มาเปิดโทรศัพท์เบิ่งเอื้อยเพิ่นว่า ของเบิดพ่อแม่พี่น้องก็เลยเปลี่ยนเป็นเงินได้บ่เพิ่นว่า จั่งใดก็ขอบพระคุณเอื้อยหลายๆขอให้เอื้อยสุขภาพแข็งแรงเนาะ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อเด้อ ถ้าคนที่อั่น ผู้ให้เราน่ะเพิ่นบ่เว้าเนาะเพิ่นบ่คอมเมนต์เพิ่นว่า
เพิ่นเบิ่งเอาในหูในตาเพิ่น
ถ้าคนที่คอมเมนต์ <laughs> เพิ่นบ่
ก็แล้วแต่ผู้สิคิดเนาะ
เออแล้วแต่ผู้สิคิดก็ขอบมุกขอบใจหลาย
ว่าเฮาห้ามไผ บ่ได้พี่น้องห้ามใจไผบ่ได้
บาง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าเราขอเงินจั่งซั้นขอเงินจั่งซี้ แล้วแต่ผู้สิคิดก็เราก็ปล่อยให้เพิ่นคิดไปพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า เราก็อยู่ของเราเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นเนาะ แล้วแต่สิคิดพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าความคิดแต่ละคนบ่คือกันพ่อแม่พี่น้อง บางคนก็คิดไปจั่งซี้จั่งหนึ่งเนาะบางคนก็คิดไปแนวหนึ่ง ก็ถึงสิคิดไปจั่งใดก็ดีพ่อแม่พี่น้องก็ คลิปนี้ก็แซ่บๆนำกัน บ่าวขวัญมาพี่บ่าวขวัญรู้สึกว่าอ้วนขึ้นพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวก็แซ่บ หรือว่าเป็นนำบ่าวขวัญเฮ็ดงานนั่น <laughs> บุกงานหนักบ่หรือจั่งใด แบบว่าเราบุกงานหนักๆมาแล้วหิวข้าวเดะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเราอยู่เรือนเองน่ะ
ข้อยได้อ้วนหรือจ่อยจ้ะ บ่ได้ชั่งเบิ่งน้ำหนักเลย ตั้งแต่ลงมา
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องบ่าวขวัญเองก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ จั่งใดก็พ้อกันโอกาสหน้าสบายดี